สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาสอนอัพค่าพลังนักเตะคนนี้แหละฮะ มาร์ติน demichelis นะฮะคนนี้ก็มาด้วยค่าพลังค่อนข้างดีเลยฮะสำหรับนักเตะกองหลังนะฮะมาฮะเราขั้นแรกเรามาอัพค่าพลังอัพเลเวลอะไรกันก่อนฮะไป อัพเลเวลครับอันนี้ก็ใส่ไปครับทั้งหมดเนี่ยเต็มแค่13เท่านั้นฮะเดี๋ยวผมขออัพครับนี่ฮะอัพไปเลยฮะ นี่ฮะเต็มครับเดี๋ยวปรับนิดนึงครับ ใส่ไปครับใส่ไปอีก400ครับ1 2 3เอายังไม่เต็มฮะ3 4ครับ เรียบร้อยครับเต็มครับตันอยู่ที่เบล13นะฮะ แล้วก็ point ที่เราจะไปกดให้นักเตะได้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีทั้งหมดกี่ point ครับ24ครับไป อันนี้เป็นการอัพแบบสไตล์ของผมเองนะฮะใครที่จะอัพนอกเหนือจากนี้ก็ทำได้นะฮะแต่ว่าผมว่าอัพแบบนี้แล้วพอไปเล่นจริงเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยฮะนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูครับนี่ฮะอัพอันนี้ไป4ครับ อันนี้เท่าไหร่ดีอันนี้5ดีไหมฮะอันนี้สักเดี๋ยวก่อนนะ ประมาณเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน ประมาณ5ประมาณ5แล้วก็ ไอ เกมรับเนี่ยอยากจะให้อัดไปเยอะๆนิดนึงครับอัดไปสัก8แล้วกันนะฮะดูอะอัพไปฮะอยู่ที่8นะฮะ นี่ฮะค่าพลังไอ้ point ข้างบนเนี่ยจะเหลืออยู่ที่2นะฮะเดี๋ยวผมขออัพ อันนี้อีก1แล้วกันนะฮะ1 4 5 8ครับประมาณนี้ฮะไม่ใช่หวยนะฮะแต่ว่าเป็นค่าพลังของนักเตะครับไปอัพไปจัดไป แล้วพอไปเล่นจริงๆนี่ค่อนข้างดีครับแล้วก็นักเตะคนนี้เข้ากับสไตล์แผนการเล่นของผมได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็เดี๋ยวอัพไปอีก1ครับ เป็นการ อัพ position เกมครับ1 point ก็เป็น90แล้วครับสำหรับนักเตะคนนี้ฮะ ลองไปเล่นกันดูฮะพอมายืนจริงๆเนี่ยตันอยู่ที่95ครับก็เข้ากับแผนของผมค่อนข้างดีเลยฮะเอาฮะเดี๋ยวสลับใครบางคนออกไปครับแล้วก็ลองใส่ยืนในแผนนี้ฮะนี่ฮะก็ตัน95ครับโคตรดีครับเล่นโคตรดีครับดูจังหวะนี้จะหลอกเหรอฮะเอาฮะหลอกเหรอนี่ฮะโอ้โหแย่งบอลนี่ค่อนข้างดีครับแล้วเปิดบอลก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยฮะแย่งบอลเนี่ยไออีกฝั่งหนึ่งหลอกเนี่ยหลอกกินเรายากด้วยนะฮะแล้วก็จุดเด่นของนักเตะคนนี้ครับมงโคตรจะดีครับโอ้โหมงดีจริงๆครับดูฮะนี่ฮะผมตั้งค่าให้นักเตะคนนี้วิ่งขึ้นมาเพื่อ ทำการมงนะฮะนี่ฮะช่วยทีมมงได้ดีมากๆครับมงสวยมากๆนะฮะ นี่ฮะโอ้โหแค่ลองตาแรกเท่านั้นก็มงเข้าไปอย่างสวยครับดูช็อตนี้ฮะโอ้โหสุดยอดครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะโอ้โหมงอย่างดีนะฮะดูฮะ เปิดมาครับไม่มีอะไรเหมือนจะไม่มีอะไรครับวิ่งเข้ามาโขกซะงั้นครับโอ้โห คมเหลือเกินครับมงดีครับแล้วก็ช่วยสกัดบอลจากลูกกลางอากาศนี่ดีมากๆครับแล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นแล้วแหมเก่งเกินค่าพลังจริงๆครับดูว่าจังหวะนี้โยนมาแล้วแหมถ้าลูก โด่งๆแบบนี้ก็ไม่ผ่านเลยฮะ ลองไปใช้ลองไปเล่นกันดูฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ